ติดตามในส่วนของสถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำโขงณปัจจุบันนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยที่จังหวัดบึงกาฬของเรานะครับระดับน้ำโขงลดลงแล้วแต่ว่าผลกระทบยังอยู่กับพี่น้องเกษตรกรนะครับเนื่องจากว่าน้ำท่วมพื้นที่บริเวณพื้นที่นาข้าวมา2ปีซ้อนนะครับปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้นะครับผลกระทบอยู่ที่8อำเภอ 17,000 ไร่โดยประมาณนะครับ โดยวันนี้นะครับสถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำโขงวันที่5สิงหาคมเวลา 6 นาฬิกาที่จุดวัดระดับน้ำบ้านพันลำอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬวัดระดับน้ำได้ที่11เมตร83เซนติเมตรลดลงจากเมื่อวานนี้40เซนติเมตรต่ำกว่าระดับตลิ่ง2เมตร17เซนติเมตรกลับมาอยู่ในระดับปกตินะครับหรือว่าธงสีเขียว แต่ว่าถึงอย่างไรนะครับแม้ว่าน้ำโขงจะลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ว่าน้ำที่ไหลกลับเข้าลำห้วยสาขา ยังคงท่วมขังในพื้นที่เกษตรเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่ม เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับพื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็ติดกับแหล่งกักเก็บน้ำในพื้นที่4อำเภอด้วยกันที่อยู่ติดริมแม่น้ำโขง คืออำเภอปากคาดอำเภอเมืองบึงกาฬอำเภอบุ่งคล้าและอำเภอบึงโขงหลงส่งผลให้พื้นที่ทางเกษตรกรรมไม่ว่าจะเป็นนาข้าวสวนปาล์มน้ำมันสวนยางพาราและพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้รับผลกระทบและเสียหายแล้วในบางพื้นที่โดยชาวนาในพื้นที่ของบ้านโนนแพงตำบลไคศรีอำเภอเมืองบึงกาฬที่ปลูกนาข้าวอยู่ติดกับหนองกุดจับหนองเมี่ยงที่ถูกน้ำในแม่น้ำโขงไหลกลับเข้ามาท่วมนาข้าวได้มีการให้ข้อมูลนะครับบอกว่า ปีนี้เป็นปีที่2แล้วที่น้ำโขงไหลกลับเข้ามาท่วมนาข้าวที่ปลูกไว้20ไร่เมื่อปีที่แล้วก็คือปี67เนี่ยนะครับก็ได้รับเงินชดเชยอยู่ที่ไร่ละ 1,300 กว่าบาทปีนี้น้ำท่วมมาแล้วกว่า3สัปดาห์ซึ่งก็ทำให้ข้าวในนาตายแล้วแต่ว่าตอนนี้ ทางการยังไม่ได้มีการประกาศให้ไปลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ว่านาถูกน้ำท่วมนะครับซึ่งก็รอทางการอยู่นะครับซึ่งในส่วนของกระทรวงการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับก็จะมีการไปสำรวจในส่วนของความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ระดับน้ำต่างๆลดลงนะครับ ทีนี้ในส่วนของพี่น้องชาวนาในพื้นที่ของบ้านโนนแพงตำบลไคศรีเนี่ยก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยได้ซื้อข้าวกินนะครับปีนี้ก็คงต้องอาจจะต้องไปซื้อข้าวกินอีกนะครับหากว่าไม่ได้มีการแก้ไขปัญหาในระยะยาวนะครับก็อาจจะต้องไปซื้อข้าวกินทุกปีว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าข้าวที่ปลูกเนี่ยพื้นที่บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะได้รับความเสียหายนะครับก็อาจจะต้องมีการแก้ไขปัญหาในระยะยาวต่อไปนะอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นเสียงของชาวนานะครับที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ของที่บ้านโนนแพงตำบลไคศรีอำเภอเมืองบึงกาฬของเรานะครับ ขณะที่สำนักงานเกษตรจังหวัดบึงกาฬมีการรายงานความเสียหายเบื้องต้นนะครับในด้านพืชเนี่ยจากภัยน้ำท่วมนะครับทั้งน้ำโขงล้นตลิ่งจากพายุวิภาปี 68 นะครับมีพื้นที่ของอำเภอปากคาดได้รับผลกระทบอยู่ที่ 3 ตำบล 10 หมู่บ้านเกษตรกร 280 รายพื้นที่ 2,000 ไร่อำเภอโซ่พิสัย 4 ตำบล 44 หมู่บ้านเกษตรกร 1,078 รายพื้นที่ 9,197 ไร่อำเภอพรเจริญ 3 ตำบล 16 หมู่บ้านเกษตรกร 510 รายพื้นที่ 1,712 ไร่อำเภอศรีวิไล 1 ตำบล 1 หมู่บ้านเกษตรกร 25 รายพื้นที่ 132 ไร่อำเภอเซกา 2 ตำบล 13 หมู่บ้านเกษตรกร323 รายพื้นที่ 3,033 ไร่อำเภอบึงโขงหลง 4 ตำบล 18 หมู่บ้านเกษตรกร 221 รายพื้นที่ 1,226 ไร่อำเภอบุ่งคล้า 3 ตำบล 8 หมู่บ้านเกษตรกร 71 รายพื้นที่ 350 ไร่รวม 7 อำเภอ 20 ตำบล 110 หมู่บ้านเกษตรกร 2,508 รายพื้นที่อยู่ที่ 17,650 ไร่แบ่งเป็นนาข้าวอยู่ที่ 17,534 ไร่ไม้ผลไม้ยืนต้นอยู่ที่ 116 ไร่วงเงินช่วยเหลือราว 23,965,128 บาทอัตราและเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือก็คือข้าวไร่ละอยู่ที่ 1,340 บาทต่อไร่พืชไร่แล้วก็พืชผักอยู่ที่ 1,980 บาทต่อไร่ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆอยู่ที่ 4,048 บาทต่อไร่ซึ่งเกษตรกรต้องมีการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรก่อนเกิดภัยพิบัติแล้วเท่านั้นและมีพื้นที่เสียหายอยู่ในพื้นที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินนะครับอันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้านะครับความเสียหายในเบื้องต้นนะครับหลังจากที่ระดับน้ำโขงมีการเพิ่มขึ้นนะครับก็ส่งผลให้พี่น้องเกษตรกรนะครับในพื้นที่ที่มีการอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบค่อนข้างที่จะมากทีเดียวนะครับหลังจากนี้เนี่ยทางหน่วยงานภาครัฐนะครับในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คงจะมีการลงพื้นที่ในการสำรวจความเสียหายแล้วก็ทำการช่วยเหลือเยียวยาให้กับพี่น้องเกษตรกรต่อไปนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมีการแก้ไขปัญหาในระยะยาวต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหล่านี้ซ้ำซากขึ้นต่อไปนะครับเพราะว่าอย่างพี่น้องเกษตรกรบอกนี่ก็จะเป็นปีที่2ซ้อนกันละที่ท่วมในพื้นที่เดิมนะครับที่เป็นพื้นที่เกษตรของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นนาข้าวนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังทางบ้านไปก่อนนะครับวันนี้มีความสุขมากๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา